สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Season Pass นั่นเองนะครับผมทำไม Season Pass ถึงสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันผมบอกเลยว่าใครที่ซื้อ Season Pass เนี่ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอน ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเพชรนะครับ แนะนำร้านนี้เลย Easycard ครับจำหน่ายบัตรเติมเพชรราคาถูกนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วครับ เครดิตแน่นปลอดภัย 100% ถูกกว่าเติมเองเห็นๆนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว Season Pass คืออะไรนะครับ ก็ถ้าให้พูดแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ Season Pass ก็คือเราจะต้องทำภารกิจ มันจะมีภารกิจรายวันกับรายสัปดาห์นะครับ ให้เราทำนะ และมันไม่ได้ทำยากครับ มันทำง่ายมาก เพื่อนๆน่าจะทำกันได้ทุกคน มันอาจจะยากแค่บาง quest แต่ผมว่าน่าจะไหวนะ พอเวลาเราทำภารกิจเสร็จปุ๊บเราก็รับของรางวัลด้านขวาได้เลย มันก็จะได้เป็นแต้มเนี่ยเป็นหลอดฟ้าๆตรงนี้นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ เพื่อปลดล็อกขั้นต่างๆ พอเราปลดล็อกขั้นต่างๆปุ๊บ เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆมาครับ ตามขั้นนั่นเอง ทีนี้ของรางวัลน่ะที่ผมจะพูดถึงก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อ Season Pass นะครับ เพื่อนๆจะได้ของแค่ระดับทั่วไปเท่านั้น ก็คือสายฟรีทุกคนเนี่ยจะได้แค่นี้นะครับ เนี่ยจะตันที่ 44 ครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อพรีเมียมจะตัน 50 นะ แล้วก็ของที่เป็นทั่วไปเนี่ยผมพูดเลยว่า ของห่วยมาก <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบคร่าวๆนะ เนี่ยอย่างเพชรเนี่ยให้100เดียว ดาวให้100 แล้วก็พวกหินคุณสมบัติให้ D ถึง B นะครับ แล้วก็ให้แค่กล่องเดียวเท่านั้น เงินก็ให้น้อยมากครับ ดูแค่ 15,000 อย่างเงี้ย ส่วนคัมภีร์ที่แบบว่าเอาไว้ตีบวกก็ให้แต่เศษมาครับ ให้เราไปคราฟเองอีก <laughs> ของอัปเกรดครับ ก็ให้แต่ขั้น D ซึ่งแบบขั้นที่ห่วยที่สุดเนี่ย skill point ก็ให้น้อยมากครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของพวกสายฟรีก็คือพวกนี้เลยครับ เนี่ยกล่องสุ่มเกราะระดับ D ถึง A เองนะ สุดแค่ A เองนะ ก็มีปลอกแขนด้วย มีรองเท้า แล้วก็มีอาวุธครับ แต่สุ่มได้แค่ A เท่านั้นสูงสุด เนี่ยดาวเต็มที่ก็เนี่ยขั้นสุดท้ายได้1,000 เดียว เงินขั้นสุดท้ายเลยนะได้แค่ 50,000 แทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะทำ Season Pass เลย ถ้าไม่เติมนะ แต่ก็ถ้าทำมันก็ยังได้ของมากกว่าไม่ทำอยู่ดีนะครับ อาจจะไม่เยอะมากนิดๆหน่อยๆ ทีนี้ผมจะพามาดูพรีเมียมครับ มันดีอย่างไรนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ให้ดูที่เงินขั้นแรกแล้วกันครับ เพื่อนๆเห็นความต่างไหม เงินแค่ขั้นที่1นะครับ ให้ 200,000 ซึ่ง ถ้าเป็นแบบทั่วไปเป็นไงครับ ขั้นสุดท้ายให้แค่ 50,000 เท่านั้น โอ้โห ต่างกันราวฟ้ากับเหว แล้วดูเพชรครับ อันนี้ขั้นที่2นะ ให้200ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ทั่วไป อันนี้คือสูงสุดแล้วนะ ในบรรดาเพชรคือขั้นที่30 ให้100เดียว มีอย่างอื่นอีกมากมายครับ เนี่ย พวกหินอัปเกรดก็ให้ระดับ C นะ ดีขึ้นนะครับ ดาวก็ให้เยอะมาก มีให้กันแตกด้วยนะครับ ให้กล่องสุ่มหินคุณสมบัติ ขั้นต่ำเขาก็ให้เรา B แล้วนะ สูงสุดขั้น S ครับ มียันโยกัง มี1วัน มี7วันนะครับ แล้วก็มีเนี่ยพวกบัตรเข้าพวกมิติทองคำเนี่ยโอ้โหดีมากแจกหลายวันเลยนะ เพชรโอ้โหให้เยอะ มีกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ มีใบคัมภีร์ตีบวกให้มาเป็นใบเลยไม่เหมือนโอ้โหข้างบนให้มาเป็นเศษอย่างนี้ แล้วก็นี่มีหินอัปเกรดครับ มีทั้งเกราะ อาวุธแล้วก็เครื่องประดับด้วยไม่ได้ให้แค่ครั้งเดียวให้หลายครั้งนี่มีอีกครั้งหนึ่งคือ ให้ทีละ2เลยครับแล้วดูที่ skill point ครับโอ้โหให้เยอะมากๆดูขั้นที่40ครับให้10แต้มเลยครับผมแล้วก็ลองมาดูที่เงินขั้นสุดท้ายครับให้ 500,000 แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ที่สายฟรีจะไม่ได้แน่นอนคือ 45-50 ครับที่พรีเมียมจะเพิ่มเข้ามา ดูอันแรกครับกล่องสุ่มเกราะ A ถึง S คือการันตีให้เรา A เลยนะครับมีปลอกแขนด้วยมีรองเท้าและอาวุธส่วนขั้น 49 ให้ประดับ B ถึง S ซึ่งดีมากๆนะครับเนี่ยหมดนี่เลยเนี่ย5กล่องนี้ คือเป็นไฮไลท์เลยแล้วก็สุดท้ายครับให้ฉายาเพิ่มเติมเป็นผู้บุกเบิกคนแรกครับนี่ซึ่งฉายานี้นะครับนี่ไงผู้บุกเบิกคนแรกครับจะได้เมื่อเราเสร็จภารกิจ Season Pass อันสุดท้ายนั่นเองนะครับดู stat ครับ HP 200 mana 200 พลังโจมตีกายภาพขั้นต่ำกับขั้นสูงสุดเพิ่มอย่างละ 50 คือถือว่าดีนะถ้าให้เพื่อนๆลองสังเกตที่ฉายา stat ของกิจกรรมนะครับซึ่ง200เนี่ย200 กว่าๆเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะ เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ถึงนะครับเห็นไหม เราก็สามารถสะสม stat เพิ่มเติมได้ครับอันนี้ผมแค่พูดคร่าวๆนะครับ ว่าแต่ละอย่างในพรีเมียมเนี่ยของมันดีอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาสรุปประเด็นที่สำคัญเลยของพรีเมียมว่ามันได้ของอะไรบ้างนะครับทองนะครับโอ้โหบอกเลยให้เยอะมากให้เราทั้งหมด 1.2M เลยนะครับแบบผมรวมมาให้ละ คือเยอะมากครับแล้วก็รูบี้ครับให้เราทั้งหมด 2,500 เพชรแดงเลยนะครับผมโอ้โหเยอะมาก ดาวครับให้เรามาโอ้โห อย่างเยอะ 25,000 ดาวครับ คือโอ้โหเอาไปอัพได้แบบโอ้โหเต็มเลยมั้งนั่นน่ะกันแตกทั้งหมด12อันครับ แจกมาให้อย่างเยอะครับบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดยัน Yulgang นะครับให้เรามาทั้งหมด2อันมี1วันกับ7วันนะครับรวมเป็นทั้งหมด8วันนะแล้วยัน Yulgang เนี่ย stat ดีมากนะครับเนี่ยดูสิครับผมเวลาเราตายค่าประสบการณ์ที่เราเสียไปก็ลดลงด้วยนะครับ EXP ที่เราจะได้ก็มากขึ้นนะเพิ่มอีก 15% ทองที่เราจะได้ก็บวกอีก 20% ครับสะสม monster เมื่อล่าก็ได้เพิ่มอีก 20% นะแล้วก็อัตราการติด critical เพิ่มอีก 5% ครับนะแล้วก็ได้กุญแจเข้าห้วงมิติทองคำนะได้ทั้งหมด4ดอกด้วยกันครับ แล้วผมบอกเลยใครที่ได้อันนี้ไป4ดอกนะก็ทั้งหมด4วันใช่ไหมครับเพื่อนๆจะสามารถฟาร์มได้แบบก้าวกระโดดเลยไม่ว่าจะเป็น EXP ทองคำหรือว่าของต่างๆที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับโอ้โหได้มากกว่าทั่วๆไปเลย 1.5 เท่านะครับ หินอัปเกรดครับก็มีเกราะอาวุธแล้วก็เครื่องประดับนะครับให้เราอย่างละ3เลยนะครับโอ้โหดีมากกล่องสุ่มหินคุณสมบัติครับการันตีขั้นต่ำให้เราเลยคือขั้น B นะสูงสุดขั้น S ครับให้เรามาทั้งหมด18กล่องเลยนะครับโอ้โห แล้วก็อันนี้ครับที่ผมว่าสำคัญมากคือ Skill Point เราหายากมากครับ โอ้แต่ว่าพรีเมียมให้เราถึง15แต้มด้วยกันครับ15แต้มนี่หลายเลเวลเลยนะครับกว่าเราจะได้ Skill Point 15แต้มเนี่ยเหนื่อยมากครับนะแล้วก็ทีเด็ดครับก็คือกล่องสุ่มเกราะ แล้วก็ปลอกแขน รองเท้าอาวุธระดับ A ถึง S ครับเครื่องประดับระดับ B ถึง S นี่เป็นไฮไลท์แล้วก็ได้ฉายาอันใหม่ครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราจะ เปิดพรีเมียมนะครับเราจะต้องซื้อ Grand Set อันนี้มูลค่า450เพชรนะครับ ถ้าให้ตีเป็นเงินก็จะอยู่ที่ต้องซื้ออันเนี้ยทั้งหมด5แพ็คครับตีเป็นเงิน175บาทเพียง175บาทเท่านั้นครับถือว่าไม่แพงนะไม่แพงเลยนะครับ175บาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับของที่ผมพูดมาเนี่ยทั้งหมดเลยครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มทีนี้มันก็จะมีแพ็คอื่นๆอีกครับคือ Royal Set นะอันนี้ 1,800 เพชรเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูว่าเราจำเป็นต้องซื้ออันนี้หรือเปล่าครับเพราะว่า Royal Set เนี่ยเขาจะแถมคะแนนมาให้เราเลย 1,000 แต้มครับแล้วก็มีชุด Season Pass คะแนนภารกิจแบบ บวก 150% นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ครับก็คือเป็นคะแนน Season Pass 60 แต้ม ใช้ 300 เพชร อันนี้ไม่คุ้มเลยนะ ตัดทิ้งออกไปเลย มาก่อนอื่นเลย Season Pass เนี่ยมีทั้งหมด 50 ขั้นนะครับ แต่ละขั้นจะใช้คะแนน 60 แต้มครับ 50 คูณ 60 เท่ากับว่าเพื่อนๆจะต้องสะสมทั้งหมด 3,000 แต้มถึงจะปลดขั้น 50 ทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อ 1,000 แต้มเนี่ยก็เนี่ยโอ้โหเกือบจะเท่าผมแล้วอ่ะ <laughs> เพราะผมตอนนี้ 1,100 เองเกือบจะเท่าผมแล้วก็โอ้โหชั้น 17 18 ได้เลยครับ แต่ให้มาดูตรงนี้ก่อนครับ ภารกิจเนี่ยมีรายวันกับรายสัปดาห์นะครับ รายวันเราต้องมาทำทุกวันนะ แต้มที่เราจะได้รับรายวันคือ 80 แต้มครับ 80 แต้มเราสามารถสะสมได้ทั้งหมด 28 วันนะครับ ก็เท่ากับ 2,240 และเกือบจะ 3,000 แล้วนะ ขาดอีกแค่ 760 เองนะครับ ทีนี้มาดูภารกิจรายสัปดาห์ต่อ อาทิตย์หนึ่งเราจะสามารถสะสมได้ทั้งหมด 310 แต้มครับ และเราสามารถทำได้ทั้งหมด 4 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็ 310 แต้มคูณ 4 ครับ ก็ 1,240 แล้วนะ แล้วก็บวกภารกิจรายสัปดาห์ครับ อีก 2,240 เท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆไม่พลาดเลยนะครับ จะได้แต้มทั้งหมด 3,480 แต้ม ซึ่งถือว่าเพียงพอมากๆครับ มันใช้เพียงแค่ 3,000 แต้มเท่านั้น มันเกินมาตั้ง 480 นะ เท่ากับว่าเราสามารถพลาดได้อีกหลายวันเลยนะ 480 เนี่ย พลาดได้เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้ออันนี้เลยครับ Royal Set นะ เดี๋ยวผมก็ลองซื้อให้ดูนะครับ 450 เพชรครับ ผมซื้อเรียบร้อย นี่ครับ ซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะปลดล็อกแถวล่างให้เราเลยครับผม นี่ โอ้โห เป็นประกายระยิบระยับ คือผมอ่ะเพิ่งมาเปิดนะ ผมยังไม่ได้เปิดเลยครับ ซึ่งจริงๆมันควรเปิดมากนะ ของมันดีมากๆเลยครับ โอเค ผมก็รับทั้งหมดเลย มันน่าจะมีปุ่มรับทั้งหมดเนาะ <laughs> ต้องมานั่งคลิกรับทีละอัน อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆมียันโยกังอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเพื่อนๆใช้อยู่แล้ว อย่าเพิ่งรับมานะ กดรับปุ๊บมันใช้ให้เราเลยนะครับ ยันโยกัง แต่เอเนี่ยไม่เป็นไรครับ บัตรเข้าห้องมิติ มันยังไม่ได้ใช้ให้เราครับ เราสามารถรับมาก่อนได้ แต่ไอ้นี่ดูดีๆนะครับ ยันโยกังอ่ะอย่าซ้ำกันนะ คือมันไม่สามารถทบวันต่อไปได้ครับนะ เนี่ย เดี๋ยวจะพลาดแบบผมนะครับ เนี่ย ผมเพิ่งจะเปิดไปเมื่อกี้ เหลือ 23 ชั่วโมง แล้วผมเพิ่งรับมาเมื่อกี้ พลาดเลยครับ 24 ชั่วโมง <laughs> ก็เตือนเพื่อนๆไว้นะครับ ก็โอเค รับทั้งหมดเรียบร้อย ได้ของมาเพียบเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับ Season Pass นะ นี้ผมแนะนำเลยว่าควรซื้อนะครับ ถ้าเราไม่ได้แบบว่าสายฟรีจนเกินไปนะครับ ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆที่จะซื้อนะครับ เมื่อเทียบกับของที่มันได้รับครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม